อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
จงเว้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง สัพพเวรมติกันโต จงล่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวง นิพุตโตจะตุวังภวะ จงดับเสียซึ่งทุกข์ทั้งปวงแห่งท่านทุกเมื่อ สัจเจนะจาสีเลนะจา ด้วยสัจจะก็ดีด้วยศีลก็ดี ขันติเมตตาภะเลนะจา ด้วยกำลังแห่งขันติและเมตตาก็ดี เตสังพุทธานัง แห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อนุรักขันตุเต จงรักษาแห่งท่านทุกเมื่อ อาโรคเยนะจา ด้วยสภาวะหาโรคมิได้ก็ดี สุเขนะจาโหตุเต ด้วยความสุขก็ดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
ยัญจะโกทักขิณาทินา
เพราะทักษิณานุปทานนี้แลอันท่านให้แล้ว สังฆังหิสุปฏิฏฐิตัง ประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ ทีฆรัตตังหิตายะสถานัสโสอุปกัปปติ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้นตลอดกาลตามกาลฐานะ โสยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโต ญาติธรรมนี้นั้นท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้ว เปตานะปูชาจกตาอุราลา แต่บูชาอันยิ่งท่านก็ได้ทำแล้วแก่ญาติทั้งหลาย ผู้ละโลกนี้ไปแล้ว ทานันจะภิกขุนมนุ ปทินัง กำลังแห่งภิกษุทั้งหลายชื่อว่าท่านได้เพิ่มให้แล้วด้วย ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาคตันติ บุญไม่น้อยท่านได้ขวนขวายแล้วดังนี้แล
อายุวัฒโกธนวัฒโก
ความเจริญอายุความเจริญทรัพย์ สิริวัฒโกยสวัฒโก ความเจริญสิริความเจริญยศ พลวัฒโก วัณวัฒโก ความเจริญกำลังความเจริญวรรณะ สุขวัฒโกโหตุสัพพทา ความเจริญสุขจงมีแก่ท่านในการทั้งปวง ทุกขโรคพยาเวราโสกาสาสุจุปัทวา ทุกโรคภัยและเวรทั้งหลาย ความโศกศัตรูและอุปัทวะทั้งหลาย อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสา ทั้งอันตรายทั้งหลายเป็นอเนกจงพินาศไปด้วยเดช ชยสิทธิธนังลาภังโสทิปะพยังสุขังพลัง ความชนะความสำเร็จทรัพย์ลาภความสวัสดีความมีโชคความสุขกำลัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวา สิริอายุและวรรณะ โภคะความเจริญและความเป็นผู้มียศ สัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต และอายุยืน100 ปี และความสำเร็จกิจในความเป็นอยู่จงมีแก่ท่าน
ภวตุสัพพมังคารัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพ พุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
อนุโม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
ที่ท่านได้ค้ำจุน
สังโฆ สังฆังนามา
พุทธศาสนา
มิ
สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เท วา อนุโมทนา เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน
อนุโมทนา ทุกคน อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญ ทุกคน
อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวาอนุโมทนา